สวัสดีค่ะ วันนี้จุนโตก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ แม่ต้องคอยหลบค่ะ เพราะว่าจุนโตจะเล็งมาหาแม่ค่ะ โตก็จะ
เอาให้ต่ำลงเวลาตักต่ำเอาลงต่ำต่ำรดต้นไม้รดต้นมะเขือ
<laughs> ต้นมะเขือค่ะ เออรดน้ำลงอีกค่ะ เออพอเคพอเก่งค่ะ นี่ก็มะเขือค่ะมะเขือ เออ รดมะเขือค่ะ เก่งค่ะลูก มะม่วงก็อยู่ข้างหลังจุนโตะค่ะ รดน้ำต้นไม้ให้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อปลูกมะเขือไว้ค่ะ มะเขือ แล้วก็มะละกอเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงสูงมากเลยค่ะ นู่นค่ะ
เออรดตรงนั้นแหละ
อืม ให้มันโดนมะเขือสิลูก โดนยัง จ้า ให้มันโดนมะเขือลูก อืม
รดเข้าไปข้างในจุนโต ตรงนั้นไม่มีต้นไม้
เอามาใส่ต้นมะเขือลูก ต้นมะเขืออยู่ไหนคะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ต้นมะเขือใส่ต้นมะเขือ
เอารถออกข้างนอก
ฉีดให้มันถูกต้นมะเขือสิลูก เออ เดินมาหาแม่อีก เดินมาหาแม่ เดินมา เดินมาค่ะ เออ อ่ะ เดินมา โอเค เอารถทีเนี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ให้มันโดนมะเขือลูก
เอาลากไป ดึงให้ ลากไปอีกลากไป
เอ้า แม่ก็ว่าจะเอาปุ๋ยใส่มะเขือให้ก่อนนี่ค่อยลดแม่ก็ลืมเลย พรุ่งนี้ก็ได้ค่อยใส่
มะเขือลูกนั้นนะ
ให้มันโดนมะเขือตรงโน้นมะเขืออยู่ตรงโน้นเออ ให้มันโดนมะเขือ นี่มะเขืออยู่ฝั่งนี้ค่ะรถมะเขือฝั่งนี้อ่า อ่ะเสร็จยังอ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บเก่งค่ะ